แม้ว่าขณะนี้นะครับระดับน้ำในแม่น้ำปิงจะลดลงต่ำกว่าระดับวิกฤตแล้วนะครับแต่น้ำที่หลากเข้าตามคลองสาขาของแม่น้ำปิงก่อนหน้านี้ยังคงท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำของประชาชนนะครับซึ่งขณะนี้นะครับน้ำท่วมขังมานานนับสัปดาห์เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนแล้วครับ นี่คือสภาพน้ำจากแม่น้ำปิงและแม่น้ำกวงนะครับซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำปิงที่ท่วมขังอยู่ภายในบ้านเรือนของประชาชนในตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันนะครับเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้วและเริ่มมีปลาลอยตายเป็นจำนวนมากครับเนื่องจากถูกน้ำท่วมขังเป็นวันที่แปดแล้วครับ ชาวบ้านในตำบลชมพูบอกนะครับว่าได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักข้าวของเสียหายทั้งหมดครับและปัจจุบันนะครับน้ำที่ท่วมขังเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นส่งผลกระทบต่อสุขภาพและเวลาลุยน้ำออกมาจากภายนอกนะครับ ก็มีอาการผดผื่นจนต้องไปหาหมอครับจึงอยากให้หน่วยงานเร่งเข้ามาช่วยเหลือครับ
ช่วยเหลือช่วยเหลือเยียวยาอะไรพวกเนี้ย เป็นแอร์เป็นที่นอนเป็นอย่างที่ไม่เหลืออะไรเนี่ยขอช่วยเหลือกันหน่อยไม่มากก็น้อยก็ยังดีอ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ตื้นตันไปหมดแล้ว
ก็ขอให้มาช่วยเหลือหน่อย
เจ้าเจ้าขอให้พี่ช่วยเหลือจริงๆขอบคุณค่ะ
ส่วนพื้นที่บ้านต้นโชคตำบลชัยสถานอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งในจุดที่ถูกลำน้ำจากเหมืองพญาคำลำน้ำสาขาของแม่น้ำปิงไหลเข้าท่วมเช่นกันแม้ว่าระดับน้ำหลายแห่งจะค่อยๆลดลงนะครับแต่บ้านที่ลุ่มต่ำยังคงถูกท่วมอยู่และเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นเช่นกัน ขณะนี้ห้องน้ำยังไม่สามารถใช้ได้ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นอย่างมากครับ ขณะที่หน่วยงานต่างๆเองก็เร่งระดมสูบน้ำออกจากพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ขณะนี้นะครับน้ำเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นแต่อย่างไรก็ตามยังไม่สามารถทำได้มากนักเนื่องด้วยอุปกรณ์ต่างๆมีไม่เพียงพอต่อพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทำให้ชาวบ้านที่พอมีเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กก็พยายามสูบน้ำออกจากพื้นที่ของตนเองเพื่อช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นไปก่อนครับ ครับขณะนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สั่งการทุกหน่วยงานนะครับลงพื้นที่ท้ายน้ำที่กำลังได้รับผลกระทบอยู่ณขณะนี้เพื่อเร่งระบายน้ำออกไปจากพื้นที่นะครับเพื่อเป็นการรับมือฝนที่อาจจะตกลงมาอีกครั้งในช่วง ปลายเดือนนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ